กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ามื้อนี้น้องอั๋นบ่ได้น้องอั๋นบ่ได้มาถ่ายคลิป อันประมาณสองสามมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ลงคลิปไปตลาดไปมื้อนั้นเนาะก็บ่ได้น้องอั๋นก็บ่ได้ลงคลิปน้องอั๋นก็บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าน้องอั๋นก็บ่ว่างเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ให้ก็มีแต่บ๊อบบี้ถ่ายคลิปลงไปก่อนเดี๋ยวอ่ามื้อนี้น้องอั๋นสิไป หลิ้นบ้านพ่อแม่พี่น้องน้องอั๋นบ่ได้เมือบ้านโดนแล้วประมาณเป็นอาทิตย์แล้วแล้วก็เห็นคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปบ่าวสุกเพิ่นเฮ็ดครับเพิ่นเฮ็ดทางแล้วก็ถ้าเห็นก็น้องอั๋นก็เบิ่งคลิปน้องอั๋นก็บ่ได้ได้เมือเบิ่งตัวจริงจักเทื่อมื้อนี้เป็นวันวันเสาร์พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวน้องอั๋นสิเข้าเมือบ้านอ่าเดี๋ยวน้องอั๋นสิถ่ายอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ่ายรั้วเรือนให้เบิ่งว่าฮอดไสแต่ว่ามีคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะที่น้องอั๋นถ่ายแต่เริ่มแรกน้องอั๋นถ่ายอัปเดตไปประมาณมื้อนี้เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องอ่าเฮ็ดได้ประมาณนี้แหละไปท่าเบิ่งคลิปเต็มพู้นพ่อแม่พี่น้องเป็นคลิปอัปเดตพวกอัปเดตเรือนนี่แหละเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่น้องอั๋นก็ถ่ายไว้เผื่อพ่อพี่น้องอยากเบิ่งหั้นนะอันนี้เป็นถ่ายผ่านผ่านซื่อซื่อเด้อพ่อพี่น้องมื้อนี้น้องอั๋นสิเข้าเมือบ้านนี่ก็แม่นท่อวางท่อเดี๋ยวก็สิถมดินพ่อพี่น้องสิท่อสิบสองท่อนเรือนก็กำลังทาสีเพราะน้องอั๋นทาสีอยู่เดี๋ยวน้องอั๋นสิเข้าเมือบ้านก่อนไปขับรถใหม่เราเมือพ่อพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วพ่อพี่น้องโอ๊ยลืมถอดถอดกุญแจอ่าเดี๋ยวมาแวะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดครัวก่อนพ่อพี่น้องท่าเรืออยู่เบื้องพู้นพู้นบ่ทันเมือเดี๋ยวน้องอั๋นสิมาแวะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดครัวคือสิแล้วแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ได้ขี่เอ้ยได้ข้ามขัวแหละบ่ได้ข้ามเรือมันจั่งสำบายนี่เพิ่นก็เฮ็ดได้หลายเติบนะก็เพราะว่าแต่ก่อนหั้นท่าขัวอยู่เบื้องนั้นพ่อพี่น้องแต่ก่อนหั้นเป็นพวกน้องอั๋นเฮ็ดเนาะขัวหั้นแต่ว่ามื้อนี้มามันมันอยู่คนละอันนั้นกันก็เลยคนละจุก็เลยเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดอยู่นี่เดี๋ยวสิข้ามเมือบ้าน อ่าเพิ่นเฮ็ดท่าใหม่เนาะพ่อพี่น้อง อยู่บ้านต่างหล้าง น้องอั๋นเห็นคลิปบ่าวสุกเพิ่นลงไป เฮ็ดท่าใหม่ น้องอั๋นก็บ่ได้มา มาอยู่แต่ตอนเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดใหม่ใหม่แล้วก็เพิ่นก็ทันได้แปลงหั้นนะพ่อพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็แปลงเรียบร้อยอิหยังเรียบร้อย เดี๋ยวข้ามจักหน่อยท่าเรือเพิ่นมาข้ามไปข้าม เดี๋ยวพ่อพี่น้องขัว บ่ได้เข้าไปเบิ่งใกล้ใกล้เนาะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วเดี๋ยวสิมา สิมาบ้านเที่ยวมาบ้านเรื่อยเรื่อยอยู่พ่อพี่น้อง สิเอารถข้ามมาเลยมันจั่งสำบาย ทางท่าใหม่ ว้า แล้วก็ทางใหม่เดี๋ยวน้องอั๋นสิย่างไปเบิ่งทางเลย ป๊าด เขาแปลงเฮิงปานใดทางท่าอันนี้เจ้าก็มาแปลงอยู่บ่
อ๋อ สองสามมื้อ
โอ้มีแต่อั่น
ซ้ำบ้านนี่เฮ็ดซ้ำบ้าน
มีแต่พวกแล่นเรือไอ้เนาะมาแปลงบ่
บ่แล้ว
แปลงเบิดบ้าน
มันบ้านนี่แหละ
โอ้
ของรถเขามาจกเด้
เนาะ
อืม เอาเต็มด้วยโด รถเขามาจกเด้
ไปไปพี่น้องเมือเรือน ป๊าดทางท่าใหม่
เพิ่นเหรอวะ
คือท่าคือท่าบักรถใหญ่นี่เนาะ มันใหญ่พ่อพี่น้องท่าใหม่มันคือท่าบักรถใหญ่แต่ว่ามันมันบ่มีรถใหญ่ข้ามหรอก เพราะว่ามัน มันบ่แม่นบัก มันเป็นเรือธรรมดา
ขามรถใหญ่ได้เด้นี่ รถมีขึ้นมีหอน เขาสิปูซีเมนต์นี่
เขาสิปูซีเมนต์อีกบ่นี่
เออปูซีเมนต์เอาตะกอสิขึ้นซีเมนต์ออกได้ไม่ดินหลดลงมา
ป๊าดทิโถ
ถ้าเราจะเทเพื่อนเยอะนี่
คือดึก แล่นบักได้เลยนี่
ว่าบ่นี่เนาะอืมเฮ็ดแล้วเนาะ มีขึ้นได้ในเห็นรัก
ไปเมือ ไปเบิ่งทาง ป๊าดพ่อพี่น้องเอ้ย หนทาง แต่กี้มันก็เป็นขุม บ่อยากสิบรรยายเด้ ขุมความขุมหลายแต่ว่า มาบัดนี้เพิ่นแปลงใหม่ก็ บ่มีพอขุมเด้พ่อพี่น้อง ป๊าด บ่ได้มาบ้านเฮิงเลยคือจะว่า เปลี่ยนไปหลายเติบ เปลี่ยนไปหลายเลยแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ป๊าด เข้าได้อยู่เดะทาง หรือว่าสิย่างไปเข้าทาง มันไกลโพด เข้านี่แหละพ่อพี่น้อง
มันสิได้หัวเลยคุณสบายดี
<laughs> อีแม่ เฮ็ดอิหยังอะ เฮ็ดห้องน้ำใหม่บ่หะ
เฮ็ดห้องน้ำมานี่หัน
เออห้ามเป้าเอาบล็อกมาเด้อเอาซาเล้งขามนะเอาบล็อกมา
เอารถกูมานำแม่ เดี๋ยวแปลงว่าสบายดีเด้อ มาอย่างสบายดีเด้อ
มาดินบ้าน มาสีข้าว อืม มาห้องน้ำใหม่
เอาทำคลิป
โอ๊ยแนมกล้อง อ่าพ่อแม่พี่น้องอันน้องอันมาแต่บ้านแต่มื้อเช้านี้พู้นแหละแต่ว่า มาพอดีความเพลนๆก็ออกไปเวียกออกไปนอกอีกพ่อแม่พี่น้องไปเอา ปูนกับบล็อกมาเฮ็ดห้องเอ้อ อยู่ดีๆนะให้เบิ่ง เอ้อ อยู่ดีๆอยู่ดีๆ ไปเอาปูนกับบล็อกหั้นมาเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปต่อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มาแล้วก็กินข้าวแล้วก็น้องอันก็ ไปก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปต่อจนค่ำ จนได้เมือก็เลยสิได้มาถ่ายคลิปต่อพ่อแม่พี่น้อง อีแม่ยังเตรียมของกินให้ท่าเมืออยู่ น้องอ้นก็บ่ทันได้เมือน้องอ้นยังอยู่บ้านอยู่ อ่าเพราะว่า น้องอั๋นหั้นอยู่เรือนกับพ่อสองคนเนาะพ่อพี่น้องหลายมื้อแล้วแหละเป็นอาทิตย์แล้ว อีแม่หั้นเมือบ้านเมือบ้านวาปี แล้วก็น้องอ้นหั้นมาอยู่บ้าน โอ้น อ่ะสบายดีพี่น้องไง สบายดี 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 อิหยัง หึ อ่ะ มองเอ้ยแนมกล้อง ถ้าอีแม่เตรียมของกินให้ไปพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิได้เมือเด้อ
เออมานั่นกับไผตู้ก็มีนะเฮือนน่ะมีจะบ่ไผตู้ทั้งตลาด
เอิ้น ไปเมือก่อนพ่อพี่น้องนี่แหละของอีแม่เตรียมให้ ทำไมสมกับอิหยังแม่
บ้านน่ะมะเขือปลาแห้ง
คือบ่เอาไปให้เด้อสิไปให้ประกอบมื้ออื่นก็สิเอาไปให้ โอ้มื้ออื่นยังสิมาอยู่เนาะ หรือว่าบ่เอาไปให้เขาก็ได้ เอิ้นให้เมือก่อนเด้อ เอิ้น
เอาแล้วว่าดูกระเจ
เออเนี่ย เอาลูกกระแจก่อน
ยักเอาไว้เฮือ
ไป ไปเลยจ้า ไปทางนี้
โอ้ยสงสารนะมึงเอามาเยอะ
เออเอ็นไว้แล้วจอดโค้งประตูใหม่บ่ฮะ
หามมึงสิเข้ามาว่าปืน
เขา
คือวันพับมาเลยเด้อ
เออ บานพับใหญ่
เออซ้ำนี่แหละซ้ำนี่
อืม ไป
สามอันต่อกลางกับอันนี้
เมือก่อนพ่อพี่น้อง จนค่ำได้ของกินเมือ ฮะ อืม จอดไว้ในอันนั้นเซยได้หารถ รถใหม่ฮะ บ่ได้ย้านผู้ใดลักอีก อึ เมือ
ถูกเอาเสือกเสือก
เมือแล้วพ่อพี่น้อง นี่ครูจ้อยเลาข้ามส่ง มื้ออื่นน้องอั๋นยังสิมาใหม่อยู่เพราะว่าน้องอั๋นเอารถมาเนาะ แต่อีพ่อก็อยู่คนเดียวก็เลย ได้เมือหั้นนะ โอเคเนาะพ่อพี่น้อง อ่า แล้วก็ตอนนี้น้องอั๋นก็มาฮอดนอกแล้ว เดี๋ยวสิ กินข้าวก่อนพ่อพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้อง ก็ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมน้องอั๋นจนจบคลิปเนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อพี่น้อง บ๊ายบาย